สวัสดีครับวันนี้ทาง Orifant นะครับเชิญผมนะครับให้มาดูร้าน pop-up นะครับที่งาน Central Denim Fest นะครับจัดที่ Central Rungsit นะครับตรง Future Park Rungsit นี่เองนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานกันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปนี่เราแต่งชุด Orifant มาเต็มยศเลยนะอันนี้เป็นเสื้อแจ็คเก็ต custom Orifant นะครับส่วนยีนตัวนี้นะครับก็คือเป็นยีน Orifant UFO นะครับผ้าที่สุดแสนจะลึกลับนะครับวันนี้มีสินค้าใหม่ๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมไปครับ
สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับน้องมีนครับ
โอ้ย ยินดีต้อนรับพี่เอกสุดหล่อของเราเข้าสู่
โอ้
Booth ORIFANT นะครับผม
<laughs> ยินดีมากครับนี่น้องมีนนะครับก็จะเป็นคนที่คอยแนะนำสินค้านะครับให้กับทางแบรนด์ Orifant แล้วก็ Wormer นะครับ
ใช่ครับผม
ยังไงวันนี้เดี๋ยวน้องมีนพาทัวร์เลยครับว่าใน pop-up มีอะไรบ้างครับผม
ได้เลยครับพี่เอก งั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มจากโซนนี้ก่อนเลยครับพี่โซนนี้จะเป็นพวกสินค้าราคาเดียวผมเป็น one price ราคาพิเศษ
โอ้
999 พี่จะมีตัว double knee ของเราอะไรเงี้ยพี่เป็นสินค้าที่เราทำมาแบบสำหรับงานออกโดยเฉพาะครับผมแล้วก็จะมีกระเป๋าสตางค์เอ่ยกระเป๋า
ครับ
hazelnut ที่พี่เอกได้รีวิวไป
กระเป๋า hazelnut เนี่ยใช้ดีใช้ดีเนี่ยครับ
ใบนี้สวยมากครับผมแล้วก็จะมีตัวพิเศษอีกคือที่เป็นขาสั้นของเราพี่ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์อะไรเงี้ยเราก็จะมีขาสั้นออกมาแล้วก็จะมีตัวไฮไลท์ของเราพี่
โอ้ครับ
Burn to Dark ตัวนี้เลย
โอ้อันนี้แหละครับเป็นตัวไฮไลท์เลยนะที่เราจะมาลองกันนะครับซึ่งตัวนี้เห็นแล้วนะครับในเฟซของ Orifant นะครับมันน่าสนใจมากนะตอนนี้เทรนด์ยีนสีเข้มแล้วก็เทรนด์ western กำลังมานะครับ
ใช่ครับ
ยังไงตัวนี้เดี๋ยว fitting กันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไป
ได้
fitting เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆกันต่อก่อน
ได้ครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตวางไว้ก่อนนะฮะ
ครับ ครับครับ
เริ่มกันที่มุมนี้เลยพี่ตัวนี้จะเป็นมุมโชว์ของเราพี่สามารถลองสินค้าได้จะมีพวก OBC งาน custom อย่างที่เราเด่นกันที่พี่เอกรู้ดีครับพี่
โอ้ครับผม
แล้วก็จะมีตัวขาสั้นของเราที่แขวนโชว์ครับตามมาด้วยนี่เลยพี่ hazelnut ของเราครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่เราออกมาในโซน
อ๋อ
wave แรก wave แรกเป็นกางเกง
อ๋อครับผม
wave 2เป็นกระเป๋าที่พี่เอกมีครับนี่ครับผม
ใช่
Burn to Dark เรียกได้ว่าครบไซส์เลยสำหรับลูกค้าที่อยากมาลองตอนออกงานครับผมแล้วก็จะมีเสื้อยืดของเรามีแจ็คเก็ตของเราครับพี่
อ๋อครับผม อ๋อเนี่ยเป็นแจ็คเก็ตนะครับนี่ครับ
ที่เป็นงาน custom ของเราครับผมแล้วก็ ที่นี่เราเรียกได้ว่าเราแอบ spoil ลายเสื้อยืดตัวใหม่ของเราด้วยพี่
โอ้ โอ้ครับผม
นี่ครับผม
โอ้อันนี้เลยนะฮะ
เป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างพิเศษทำออกงานยังไม่ได้ลงขายหน้าเพจเลยพี่ด้วยงานสกรีนตัวนี้เราตั้งใจมากครับพี่ให้สีมันจะออกมามีความเก่าหน่อย
อ๋อครับผม มันดูเก่าๆดีนะตัวงาน
ครับ
custom นี่คือทำเอวใหญ่ๆก็ได้เลยใช่ไหมฮะสำหรับคนที่รูปร่างใหญ่นะเอว 40 up อะไรก็
ใช่ครับพี่ โอ้โห 50 60ทำได้พี่
สบายๆ 50-60 ก็ได้เลยนะครับลองมาดูนะ
ใช่ครับผมเลือกทรงความยาวได้หมดครับพี่
อ๋อครับ
ตามที่ลูกค้าปรารถนาเลยอย่างตัวนี้ที่พี่เอกใส่อยู่ก็เป็นงาน custom jacket จากทางโอลิฟาน
ใช่ตัวนี้เป็น custom นะครับเนี่ยตรงแขนเนี่ยเห็นไหมครับเขาทำมาได้พอดีมากๆเห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นระยะที่แบบ
ลูกค้าเลือกได้ใช่ครับผม
เป็นระยะที่เราพอใจเราเลือกได้ใช่มันไม่เต๋อมันไม่เต๋อ
เป็นระยะ ใช่เป็นระยะที่ลูกค้าเลือกได้พี่ลูกค้าบางคนชอบใส่เป็น oversize คุมไปยันข้อมืออย่างเงี้ยมีครับพี่
ส่วนอันนี้นะไอตัวที่เป็น hazelnut เนี่ยก็มองว่าเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะ wave 3 กับ wave 4 เขาปล่อยอะไรออกมานะครับ
อันนี้เราอยู่ในโซนของ Wormer นะพี่นี่ครับผม งานนี้เรียกได้ว่า Wormer เราได้ทำการ restock แจ็คเก็ตคอบัวที่เรียกได้ว่าขายดีมากๆของเราตัวหนึ่งเป็นทรง
โอ้ครับผม
signature ของเราพี่เอกแต่ว่าทีเนี้ยตัวเนี้ยเรามีการเปลี่ยนตัวเนื้อผ้าให้สีมันมีความอ่อนลงด้วยพี่เพื่อที่จะให้ตัวผ้าตัวเนี้ยได้
อืม
feel การ parody เหมือนว่าเป็นผ้าที่ถูกเก่าเก็บแล้วเรา parody จากสงครามเวียดนามเนี่ยพี่ให้มันมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์มากขึ้นในบริเวณด้านหลัง
โอ้ใช่
แล้วก็มาในทรงคอบัว shawl collar พี่
โอ้ผ้านี่มันดูนิ่มขึ้นนะแล้วก็
ใช่ครับพี่
ที่ชอบเลยก็คืออันนี้แหละ
งานสกรีนตัวนี้เป็นงาน
อันนี้คือสกรีนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมเป็นงานสกรีนที่เราตั้งใจออกแบบสีให้มันมีความเก่าครับ ซึ่งตัวนี้สีมันจะไม่ได้เข้มมาก
ครับ
ซึ่งให้ feel เหมือนว่าเราลืมเก่าเก็บอะไรเงี้ยพี่เสื้อตัวนี้ถูกเก็บไว้ในตู้จนเก่าเลยครับ
อืม อืม
จะเป็นโมเดลนี้มีทั้งแบบที่สกรีนลายแล้วก็ไม่สกรีนลายพี่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกๆแบบเลย
โอ้ เจ๋งเจ๋ง โอ้ครับผม โอเคอันนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับอันนี้ก็เป็น Wormer นะครับ
ใช่ครับผม ตัวนี้เป็น Carpenter Pants นะพี่ผ้า hickory อย่างพี่เอกมีกางเกง
โอ้นี่
Carpenter น่าจะค่อนข้างพอสมควรเหมือนกัน
อ๋อใช่
ตัวนี้ถ้าพี่เอกสังเกตดีๆผ้า hickory ของเส้นมันจะถี่มากพี่
อ๋อใช่ครับ
และเส้นมันจะเล็กมากๆเวลาดูไกลๆเนี่ยมันจะดูออกติดฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเงี้ยซึ่งด้วยลายผ้าตัวนี้ค่อนข้างจะสวยมากพี่และหายากมากๆ
โอ้ครับ อืม โอ้ ที่ชอบเลยก็คือป้ายผ้าเขาสวย <laughs> ชอบอินเดียนแดง <laughs> เท่ดี
เป็นงานล้อเลียนครับพี่ เพราะว่าในบางแหล่งที่มาที่เราใช้อ้างอิงครับพี่
อืม
ผ้า hickory เนี่ยก็ถูกเรียกว่าผ้าวาบาสเหมือนกัน แล้วผ้าวาบาส้ก็จะมีตัวต้นตำรับต้นฉบับมาจากเผ่าอินเดียแดงเหมือนกันครับพี่
โอ โอ้ครับอันนี้มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ของงานเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็จะมีโมเดลกางเกงที่เป็น
ครับผม
OG 107 สีขาวที่พี่เอกมีเหมือนกัน
นี่ตัวนี้ก็รีวิวไปนี่นะครับอันนี้
ตัวนี้
ก็ใส่สวยครับเนี่ย
ผมก็จะเหลือน้อยแล้วครับผม
match ง่ายนะครับอ๋อเหลือไม่เยอะแล้ว
ใช่ครับผมเหลือบางไซส์สำหรับลูกค้าที่อยากมาจับจองหน้างานเนี้ยมาได้ครับผม
อ๋อครับแล้วนี้อันนี้สีเข้ม
ใช่ครับผมสีน้ำเงินครับ
โอ้
อันนี้ผมเหลือแค่ 2 ตัวแล้วก็ restock ไม่ได้แล้วด้วยใช่ครับพี่
โอ้เหรอครับโอ้นี่อันนี้สวยนะนี่
ใช่ครับ เป็นผ้ายีนแต่ทอ herringbone
เหลือแค่นี้นะฮะเหลือแค่นี้นะผ้ายีนผ้า herringbone นะครับนี่
ใช่ แล้วก็จะมี monkey pants สีใหม่ครับพี่เอกที่เราออกมาคู่กับกางเกงที่เป็นตัวเสื้อแจ็คเก็ตที่เป็นตัวคอบัวของเราพี่
อ๋อครับผม
ใช้ผ้าแบบเดียวกันนะพี่ ผมอยากให้สีมันใกล้เคียงกัน เพราะว่าเราเคยทำ
นี่
monkey สีเข้มไปแล้วพี่ ทีนี้ผมอยากทำสีอ่อนให้รู้สึกว่ามันถูกผ่านการเก็บมาบ้างเลยครับ
อ๋ออันนี้ก็ match กับคอบัวได้สบายๆโอ้
คอบัวได้เลยพี่สีเดียวกันเลยครับสวยแน่นอน
โอเคเยี่ยม นะครับสำหรับใครชอบกระเป๋าเยอะๆนะครับ Monkey Pants ก็ทางเลือกหนึ่ง
ตอบโจทย์ครับพี่
ใครนะครับที่อยากจะลองยีน Orifant นะครับแล้วไม่มีโอกาสนะครับได้ไปที่ร้านนะอันนี้เป็นโอกาสดีมากๆนะครับที่จะมาลอง fitting กันนะครับซึ่งอยู่กันถึงวันที่ 21 มีนาเลยนะครับผม
ใช่ครับ
และนี่นะครับเป็นเสื้อ western ของ Wormer นะซึ่งตอนนี้เปิด pre-order อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่เอกตัวนี้เป็น Wormer Western Shirt พี่ เป็นแนว Western ที่เรียกได้ว่ากระแสช่วงนี้กำลังมา เราใช้เป็นกระดุมมุกสีดำพี่ ผ้าใช้เป็น chambray Japan ถ้าพี่เอกสังเกตนะพี่
อ๋อครับผม
ผ้า chambray ผมจะออกสีเหมือนเทาๆ charcoal charcoal หน่อย ซึ่งผ้าตัวนี้หายากมากพี่เป็น
โอ้ครับ
dead stock หมดแล้วหมดเลยครับผม
โอ้ครับผม
ที่สำคัญคือเราเปิด pre-order ในเพจครับพี่ ถ้าราคาเต็มเนี่ยจะเป็นอีกราคาหนึ่ง pre-order ตอนนี้มาจำครึ่งหนึ่งแค่
โอ้ครับผม
900 บาทพี่
แค่ 900 บาทแล้วจากราคาเท่าไหร่
2,000 กว่าบาทครับพี่ซึ่ง
อ๋อ 2,000 กว่าบาท
ผมแนะนำว่าไปจัดในราคา pre-order กันได้ครับผม ราคาดีแน่นอน
โอ้ครับผม ครับยังไงวันนี้ขอขอบคุณทาง Orifant มากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่เชิญมาดูบูธนะครับแล้วก็มียีนดีๆให้ลองอย่างนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ โอ้ย
โอเคครับเดี๋ยวน้องมีนฝากร้านได้เลยครับผม
ได้ครับผมอย่างแรกต้องขอบคุณพี่เอกก่อนนะครับผมใส่หล่อมาผมยังไงฝากทั้ง Facebook โอลิฟานะครับผมแล้วก็ TikTok โอลิฟานะครับผมเราจะมีไลฟ์สดประมูลผ้าด้วยครับผมบางครั้งนะครับผมแล้วก็จะมี Instagram ของโอลิฟาผมถ้า Wormer ก็จะมี Facebook Wormer ครับผม TikTok Wormer แล้วก็ Instagram ของ Wormer ผมยังไงฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
Honey, baby, I've been on the road for so long. Now, honey, baby, I'm begging you, please don't get me wrong. It's you I'm in love with. You got to know it ain't no me. Yeah.
Eakko.